อ่ะลมพัดตึงลมพัดตึงเฮ้ จ้าเฮ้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  อ่ะลุกมาหน้าห้าเลยค่ะผู้ใดอยากมวนจ้า เฮ้เฮ้ มา ลมพัดตึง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 กับผู้การงาเขตเมืองเลยอยากจำละคำที่ใครเอ่ย
เชี่ย ดูนางเต้น
หางเครื่องบรรณา
เพราะว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟน
มึงเห็นไหมไอ้กัส
ยกมือขึ้นบายบายก่อนที่เอ่ยจะกลับขอนแก่น
กูเห็น มองแบบนั้น ยิ้มแบบนั้นแปลความหมายได้อย่างเดียว มึงเต้นแบบกูไม่ได้สินะ อีตุ๊ดขาหนีบดำ
ท้ากู กัส คิม มึงพร้อมนะ
พร้อมอะไร
เต้นไฟมีดอก
จะเอาอะไรไปเต้น
เอาท่าล่าสุดที่ซ้อมก็ได้
แต่นั่นมันเพลงเกาหลีนะ
เออนั่นแหละ
เอา
มึงไป พอมึงตั้งแปด
ขอเสียงคนมามวนนะ เฮ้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  อารมณ์มาหนาหาเลยค่ะผู้ใดอยากมวนจ้า มา ลมพัดตึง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 กับผู้การงาเขตเมืองเลยอยากจำละคำที่ใครเอ่ยเพราะว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟนอันเฮ็ดหยังจะไม่เฮ็ดดีแค่นั้นแม่ มาเบิ่งกันพี่น้องสู้กันแล้วจ้าสู้กันแล้วเฮ้เฮ้โอ้ยเอวดีฟังนี่ก็ดีฟังนี่ก็มวนหาไว้ลูกหาไว้มา ลมพัดต่อ ไปน้องมาน้องไหว อย่างที่ถึงทดมันว่านั้นละจะยอม
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงล่องไป